ทำให้เกิดยังไงครับผม
เพียรปัญญา
ครับผม
เมื่อจิตสมาธิแล้วก็ทำให้เกิดปัญญา
ครับผมครับทำ
ในเกิดปัญญาก็ต้องทาไว้จิตมันสมาธิแล้วก็ ต้องให้จิตมัน เดินตามอาการสามที่สอง ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อเนื้อกระดูกน้ำม้าม หัวใจตับพังผืดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าให้มันเดินอยู่นี่เพื่อใจ อืม
วิธีเดินทำยังไงครับผม
สมาธิ คือดู อืม
อาจิตไปดูครับ
คือดูผมดูผมเจ้าของ
ครับผม
อืมคือ นึกดูผมผมมันเป็นยังไงอาลักษณะเป็นยังไงมันเข้าไปในหนังลึกไปเท่าไรแล้วก็มัน อ่าออกมามันยาวมันเรื่องอะไร อืมทำไมมันจึงยาวมันมีที่สิ้นสุด อืมแล้วให้ให้เข้าใจให้ซึมซับที่ถึงใจว่าโอ้มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ ขนก็เหมือนกันเล็บก็เหมือนกันดูดูอันนี้ดูผมแล้ว ดูผมเสร็จแล้วอาการของผมดูเสร็จแล้วดูเล็บ อืมดูเล็บก็ทุกทุกเล็บเนี่ยทั้งเล็บมือเล็บตีนอะไรก็ดูทุกเล็บ อืมดูครับคือดูให้มันเห็นชัดเจนใน จิตใจของเราให้ซึมซาบถึงจิตถึงใจ อืมดูอาการลักษณะของมันมันเป็นยังไง
ตอนดูดูตอนนี้มันจะเกิดภาพประกอบด้วยหรือเปล่าครับผม
ไม่มี
ไม่มีภาพแต่ครับผม
ภาพภาพไม่มีเลย
ความเข้าใจในใจเท่านั้น
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับภาพ
ครับ
อืม ให้รู้โดยปัญญาว่าเป็นอย่างนั้นลักษณะมันเป็นอย่างนั้นให้ดูปัญญารู้โดยจิตอันลึกซึ้งรู้ด้วยปัญญาแล้วก็ดูอาการตามจิตให้ดูตรงทั้งหมด
ครับ
อืม
ค่อยๆพิจารณาทีละอย่างละอย่างครับ
อืมทีละดูทีละอย่างละอย่างดูทีละอย่างละอย่างไป
ครับผม
เพื่อจะทำสมาธิของเราให้มีกำลังและสติก็มีกำลังจะด้วย อืม ดูเสร็จแล้วหมดอาการสามสิบสองไปแล้ว อืมแยกอีก
แยกนะครับ
อืม แยก ถอนผมกองหนึ่งกองหนึ่ง
ครับผม
ถอนเล็บไปกองหนึ่งฟันไปกองหนึ่งกองหนึ่งกองหนึ่ง ทำทำได้
ครับ
คือทำโดยโดยจิตจิตมันทำได้อืม
ครับ
กองหมดทุกกองแล้วก็ ให้ ลึกถึง อืม ดูหมดทุกกองแล้วก็ให้ดูให้ บริกรรมถึงอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้ ให้จิต ให้มันรู้สึกว่าทุกขังนี่ทุกขัง อนิจจังอนัตตาแล้วก็อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เห็นซึมซาบในจิตเหมือนเหมือนกันละ ดูจิตทุกขังทุกขังนี่จะให้ดูดูดูอาการของจิตละ ทั้งสามทั้งสามหลักนะฮะ เรียกไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา จิตมันเป็นทุกขังมันเป็นยังไงดูมัน
ครับ
ดูอาการของจิต เมื่อกายจริงเป็นอนิจจังมันเป็นยังไง เป็นอนัตตามันเป็นยังไงให้ดูให้เข้าใจชัดเจนด้วยปัญญา
ครับผม อย่างเช่นจะพิจารณาปฏิจจสมุปบาทนี้จะเป็นขั้นปัญญาด้วยหรือเปล่า
นี่ในตัวความปัญญาทำปัญญาเกิด
ครับ
ปฏิจจสมุปบาทก็ ไม่ต้องพิจารณาอะไรมากมาย ให้พิจารณาสังขาร
ให้พิจารณาสังขารอย่างเดียว
อวิชชา
ครับ
อวิชชา มัน เป็นตัวไม่รู้ถึงความเป็นจริงของสิ่งทั้งปวง และใครรู้ดังตัวอวิชชาซะก่อนว่าอวิชชานี่คือของเรามันเป็นยังไง เวลามันเกิดอวิชชามันเกิดนั้นมันเป็นอย่างไรดูอาการของมัน ไม่พิจารณาที่อื่นดูที่ใจในร่างกายของเรานั้น ตั้งแต่อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาดูไปตามลำดับไป แต่ที่จริง ถ้าว่า เราพิจารณาตามแบบเป็นส่วนๆไปมันยาวไป ที่จริงให้เห็น อวิชชาในชัดเจนโดยปัญญามันดับไปตามลำดับไป มันดับเอง มันเป็นเพราะไปแวบเดียวไปมันหมด แล้วทั้งทั้ง อวิชชาทั้งหมดนะตามสองมันดับเป็นลำดับดับไปเรื่อยๆมันดับไปเอง
เอ่อตอนนี้ วิธีที่จะ พิจารณาขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยพิจารณายังไงครับผม
ก็เหมือนกัน เหมือนกัน
เช่น
เวทนาสัญญารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้ดูรูปซะก่อนดูรูปก่อน แล้วก็ไอ้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่กันเป็น
ครับผมผมอยากได้รายละเอียดตรงว่าดูรูปดูยังไงครับผม
ดูรูปก็ดูที่ว่าเมื่อกี้ให้รู้จักรูปซะก่อน เวแล้วก็ ดู รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดูไปตามเรื่องซะก่อน รูปมันเป็นยังไงเวทนาเป็นยังไงสัญญาเป็นยังไงสังขารเป็นยังไง วิญญาณมันเป็นยังไงดูให้ละ ดูลักษณะก็มันอยู่ในจิตทั้งหมดจิตอันเดียวนั่นละมันเป็นทั้ง ทั้งทั้งหา
มันจะเกิดคำถามคำตอบขึ้นในจิตนะครับ
มันมันรู้เองมันรู้เองมันรู้ถึงความเป็นจริง
มันรู้เองขึ้นมา ครับ
มันรู้ถึงความเป็นจริง
เออตอนนี้ตอนที่พิจารณานี่นะครับผม
นี่พิจารณาอย่างนี้แหละ
ครับสมมุติว่าพิจารณาตอนที่ว่าสมมติว่าสมาธิมันเข้าลึกเข้าไปแล้วถอยออกมาหรือเปล่าครับผม
ไม่ถอยอยู่ในสมาธิพิจารณาอยู่ในสมาธิให้จิตสมาธิมันเป็นกำลังให้พิจารณาได้ นี่ก็ปัญญาเกิดจากสมาธิ
ตอนตอนพิจารณานี่เราไม่ต้องยึดพุทโธไม่ได้นะครับ
ไม่ต้องพิจารณาไม่ต้องยึดไม่เอาไม่ต้องยึดบารกรรมไม่ต้องยึดว่างหมดดูให้รู้ให้ลึกซึมซาบถึงจิตถึงใจเลย อืม
ทีนี้ ครับถ้าสมาธิลึกไปเนี่ยก็ต้องถอนออกมา
ไม่ไม่ไม่ถอน
ไม่ต้องถอนนะครับผมแต่ว่าประคองจิตให้อยู่
ไม่ต้องถอน อืมแต่ของจิตแต่สติกับสมาธิกับจิตกับสมาธิให้อยู่ด้วยกันไป ในสมาธิมันเป็นกำลังให้พิจารณาได้ถึงความเป็นจริง อืม ถ้านอกจากสมาธิแล้วไปบัดเราเอาข้างนอกมันไม่ถูกมันไม่เห็นถึงความเป็นจริง
นั่นมันเป็น
ถึงแต่เราคาดคะเนเอาได้ก็ไม่ได้ความ
ครับ
อืมคือเรารู้ มันหมายความว่ารู้ถึงจิตถึงใจดูอาการของจิตใจการดูอันหนึ่งแล้วมันก็เหมือนกันก็รู้ทั้งหมด มันเป็นอย่างนี้ และในใจรวมว่า เมื่อเราดูรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เข้าใจในในในจิตของเราอันลึกซึ้งแล้วก็ ให้รวม ว่ามูลธาตุทั้งห้า มูลธาตุทั้งห้าคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของว่างเปล่าให้ว่างให้หมดซะ เป็นของว่างเปล่าให้หมด ไม่มีอะไรจนไม่มีอะไรแยกออก แยกออกจากกัน มันในเวลามันอยู่มันเป็นรูปนะเวลาแยกออกกันจนเวลาแยกจนหมดจนหมดรูป เนี่ยจนหมดรูปจิตของเราไปถึงที่ว่าง
ที่ว่างนี่หมายความว่าเอ่อ
หมายความไม่มีอะไรมันจุอยู่แม้เท่าเส้นขนที่เล็กที่สุดอยู่ในความว่าง มันก็กอากาศอะไรมันจุอยู่ได้ มันเหมือนกับอากาศ ถ้าว่างจริงมันกับอากาศไม่มีอะไรบรรจุได้ในอากาศแม้เส้นผมที่เล็กที่สุดอยู่ในอากาศก็บรรจุไม่ได้มันเปล่าว่างเปล่า ให้จิตเป็นยังไง
ครับ
เป็น
เรื่องนี้คำที่ว่า รูปดับนามก็ดับนี่ไอ้นามนี่หมายความ
ดับพร้อมกันน้ำก็คือเวทนาสัญญาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือรูปนั่นแหละ แต่ดับแล้วดับพร้อมกัน
ครับ
เมื่อเวทนาสังขารดับพร้อมกัน
ไอ้นามดับตัวนี้มันมีความหมายคล้ายๆกับไอ้ สังขารมันครับคือหมายความสังขารดับคือไม่ไม่ปรุงแต่งเหมือนกันไหมครับ
มาหมดสังขาร
หมดสังขาร
หมายว่าเวทนาสัญญาสังขารมันก็หมดหมดความคิดไอ้ไอ้
หมดความคิดนึก
เออ
การปรุงแต่งไม่มี
หมดความปรุงคิดหมด ความปรุงแต่งปรุงแต่งไม่มี
เรียกว่า
หมดสังขารหมดสังขารอันเดียวหมดไปหมดแล้วทางอาการ มันหมดไปแล้ว
อันนี้เรียกว่านามดับ
น้ำดับ คือไม่คิด
น้ำน้ำดับไม่คิดหมายความว่า
คือไม่คิด หยุดคิด น้ำดับ หยุดคิดก็มันหมดทั้งรูปทั้งนามหยุดแล้วก็หมดทั้งรูปทั้งนามอย่างแต่ว่าง
ครับ ทีนี้คำว่าหยุดคิดเนี่ยครับผมเอ่อมันจะไป คล้ายๆมันจะเป็นมันจะเป็นว่าจิตมันจะไม่ได้ทำงานหรือเปล่า
ไม่ทำงานอะไรเลิกทำงานแล้ว มันมีอะไรงานไม่มีงานจะทำแล้ว คือว่า หมดงานหมดงานทำจิตมันหมดงานทำ
ครับถ้าสมมติอ่ะขณะนี้ที่เรานั่งอยู่คุยอยู่นี่ครับจิตมันมันมัน มันก็คุยไปตามปกติแต่ว่าไอ้ความว่างมันยังมีอยู่นะครับ
ความก็อยู่ในนั้นล่ะความอยู่ในนั้นหยุดมันก็หยุด หยุดแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีตัวมีตนอะไร
ไม่มีการปรุงแต่ง
ไม่มีการปรุงแต่งเราจะดูเห็นตัวเห็นตนไม่มีเพราะไอ้สำหรับ
ไม่ยึดถือตัวตนไม่ยึดถือรูปถือนามอะไรหมด
ไม่ยึด ไม่ยึดไม่ยึดทั้งหมดเลย
แต่ว่าการทำการพูดการจานี่ยังเป็นไปตามธรรมชาติ
ไม่ ให้เป็นให้เป็นให้รู้ไปตามธรรมชาติของมัน
ครับผมแต่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติจิต
เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย
จิตไม่เกาะ
จิตไม่เกาะไม่เกาะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงโลกนี้ไม่เกาะเลย
ครับผม
นั่น นั่นคือว่างเปล่า
ครับ
ว่าง
ไอ้ตัวว่างเปล่าเนี่ยที่ว่าเนี่ยรูปดับนามก็ดับตอนนี้มันก็เหลืออยู่ตัวว่างฮะ
เลือดหัว
ตัวว่างทีนี้ก็เรียกอะไรครับที่เป็น เขาเรียกเป็นอะไรครับผม เป็นธรรมะหรือเปล่าหรือเรียกว่าตัวเป็น
นั่นธรรมะที่สูงสุดตัวตรงนั้น
เป็นตัวตัวธรรมะที่สูงสุดตัวหน้าที่แท้จริงตัวนั้นใช่ไหม
ตัวนั้นนะแท้จริงใช่ไหมนั่น
ครับ
คือเรียกว่า ใช้ชื่อก็ได้ไม่มีชื่อหรอกแต่ว่าจะให้ชื่อ
สมมุติขึ้นมาชื่อหนึ่งครับ
เออต้องชื่อว่านามกาย
นามกาย
ชื่อว่านามกาย นามกายคือคือชื่อว่างนั่นเอง ว่างว่าง ว่างคือมัน มันว่างเปล่าไม่มีอะไรบรรจุอยู่ในความว่างแม้แต่นิดเดียว
ถึงแม้ว่าเราจะคุยเราจะคิดเราจะอะไรเชิงคิดจะสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างวิหารแล้วก็ทำไปตามธรรมชาติของมัน
อ๋อทำแล้ว
ตามหน้าที่
ทำตามหน้าที่ไป
แต่จิตไม่มีความเล่าร้อนไม่มียึดถืออะไรเลย
ไม่ยึด ไม่ยึดถือทำแล้วก็แล้วไป
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวยืนนั่นตัวสังขารตัวปรุงตัวแต่งตัวปรุงแต่ง
ครับ
ถ้าปัญญา ปัญญาของเรามันถึงแล้วทำสักแต่ทำ
ครับผมไอ้ตรงนี้จะเกิดความคล่องตัวใช่ไหมครับผม
คล่องตัว
ไม่ไม่มีการอึดอัดไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีแล้ว
ครับ เพราะว่าบางทีคนนี้ปฏิบัติก็มักจะปล่อยนิ่งกันเฉยๆแล้วคล้ายๆว่า
อ๋ออันนั้นนั้นไม่เอา
มันยังไม่ถึงขั้นอะไรเลย
ไม่ไม่เอา
ครับ
นิ่งเฉยๆอันนั้นมัน
ไม่เป็นธรรมชาตินะปรากฏมาไว้ใช่ไหม
ไม่เป็นมันไม่รู้ถึงไอ้นิ่งเฉยๆไม่ไม่ ไม่อันนี้ไม่ใช่เฉยเฉยก็ไม่ได้ไม่เฉยก็ไม่ได้มันรู้ว่ามันก็มันมันครอบไปหมดแล้ว
ครับรู้สักแต่ว่ารู้
รู้จักแต่ว่ารู้กันแต่มันยึดอะไรสักอย่าง ไม่ยึด
ครับเพราะคนที่ยังปฏิบัติไม่ถึงก็จะไม่เข้าไม่รู้สภาวะตรงนี้หรอกครับ
ไม่รู้สภาวะ คือแบบว่าไปบาไปดาวเอาไปคิดเอาไปใช้ชื่อเอาเองมันไม่ได้แล้ว
ครับแล้วก็
นอกจากสมาธินอกจากปัญญา
ครับผม
ปัญญาเนี่ยปัญญาเป็นสมาธิมันรู้ถึงความจริงแล้วถ้ารู้แล้วมันมันหมดความสงสัย
ครับ
ไม่ต้องไปถามใครก็ได้เพราะรู้เอง
ครับ
ตั้งใครไอ้ที่ชายังไม่รู้ พูดให้รู้ก็รู้ไม่ได้ดอกเพราะจิตไม่ถึง
ครับผม ทีนี้คนมาติดตรงนี้ครับผมพอปฏิบัติไปแล้วมันเกิดความสว่างขึ้นเฉยๆติดอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะไปตรงไหนทำยังไง
อ๋อไอ้สว่างตัวนี้มันสว่างอยู่
จะดับยังไงครับ
ไอ้สว่างตัวนี้คือมันเรียกโอภาสโอภาสมันแสงสว่างภายนอกนี่ใช้ไม่ได้เลย
ครับ
ใช้ไม่ได้
ให้จะแก้ยังไงครับผม
ดูจิต ดูจิตให้มันดับไปเองจิตมันจะแสดง
อ๋อ
มันออกไปแสดง มันมีทุกสิ่งที่อย่างจิตออกไปแสดงนะ
ครับ
ถ้าเราไม่รู้ถึงจิตถ้าเรารู้ไม่ถึงเราไปหลงอะครับไอ้สิ่งเหล่านั้นเรื่องก็รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไปหลงนะ จิตมันออกไปแสดงนั้นเห็นเป็นรูปเทวดาที่รูปเปรตรูปอะไรเนอะเปรตสัตว์มันมันเห็น ไอ้ตัวโอภาสตัวนี้ มันเห็น
ครับ
เห็น แล้วแต่เราไม่เคยรู้มันรู้เราไม่เคยเห็นมันเนี่ยมาไปหลงเอาเลยหลงกับรูปเหล่านั้นน่ะ
ครับ
ผิดทางแล้ว
แต่นี้ที่ที่เห็นแสงเห็นอะไรต่างๆแต่เราจะไม่เห็นแล้วกลับมาดูจิตดูยังไงครับพี่
มาดูจิตมาดูมาดูจิตดูจิตไอ้สิ่งเหล่านั้นมันขาดไปเอง
อ๋อ
ไม่ต้องเรามาปฏิบัติ
มาเพ่งดูดวงจิตของเรา
คือต่อต่อมันอย่างนี้ต่อต่อมันอยู่ที่คิดที่คิดทั้งหมดที่มันเอาไปปรุงแต่งมันเป็นนิมิต
ครับ
มันเอาไปไปปรุงแต่งหรือเปล่าทุกคน
เราก็มา เอา เขาเรียกว่าอะไรครับ เอาจิตมากำหนดดูจิตเลยครับ
แล้วคิดดูจิตแล้ว
ครับผม
นะคิดดูจิต ไม่ต้องไปละหมาดไปจับอะไรด้วยด้วยความเป็นจริงอะไรมันขาดไปเองอะไรทุกสิ่งทุกอย่างขาดเลยมันหยุดไม่เฉยมันไป
ครับ
มันรู้ถึงความเป็นจริงแล้วก็มันหมด มันหมดความสงสัย
ครับ
แต่ว่าต้องรู้ถึง ถึงความเป็นจริง รู้โดยโดยปัญญาอริยมรรค อืม แยกรู้ถอน
เดี๋ยวมีแขก
นะก็ไม่มีอะไรมากมายพูดจบ
ให้พูดถึงตอน ปฏิบัตินะครับผม เราต้องปล่อย จิตสบายๆใช่ไหมผม ไม่ไปบังคับไม่ไปอะไรมัน
ไม่บังคับหรอก แต่ว่าเบื้องต้นเราต้องบริกรรมจิตของเราไม่เป็นสมาธิเราบริกรรมไปก่อน บริกรรมไม่เอาอะไรมากมายพุทโธทันที แค่พุทโธนั้นฝังอยู่ในจิตในหัวใจ
ครับ
เราไปเขียนไว้ในนั้นก็ได้ว่าพุทโธพุทโธพุทโธก็ให้จิตเป็นผู้บริกรรมเอง
ครับ
ให้จิตเป็นผู้ว่าไม่ต้องว่ากับปากสติของเราผู้ว่าผู้ว่าพุทโธอยู่ตรงไหนตั้งสติตรงนั้น แล้วก็ผู้บริกรรมบริกรรมเรื่อยไป
ครับแต่ตอนนี้ไปเข้ากับเรื่องที่หลวงปู่ อธิบายไว้หรือเปล่าครับการที่เห็นแสงเห็นโอภาสเนี่ยก็
อันนี้มันเป็นจากนี้อ่ะเป็นจากสมาธิเนี่ย
อยู่ที่ว่า ครับในหลักเป็นอยู่อยู่ที่ว่าหลักที่ว่าจิตส่งออกนอกเป็นสมุทัยใช่ไหมผม
ถ้าถ้ามันมันจะเป็นอยู่หน้าคิดไปยึดอยู่ไปไปเที่ยวอยู่นั่นแหละ
ตรงนั้น
แล้วจึงพาไปเห็นอ่ะไม่ว่าอะไรก็ไม่มีที่ไม่มีที่สิ้นสุด อืม
ครับ
โอภาสอยากเห็นอะไรมันเห็นอยากรู้อะไรมันรู้มันรู้เองหรือว่าสิ่งที่แปลกๆเหมือนกัน รู้แปลกไอ้คือรู้ที่เราไม่เคยรู้เห็นเราเคยอยากเห็นอะไรมันเห็นอันนั้นอยากรู้อะไรมันรู้อันนั้นมันพุทธขึ้นมาให้รู้น่ะ
ครับ
ใจสิ่งพุทธนั้นตัวกิเลสทั้งหมดเลย
ครับผม
ไม่ใช่ตัวจริง แล้วเราไปเห็นตัวนอกแล้วก็ไอ้จิตของเราก็ไปไปยึดไอ้สิ่งภายนอก เนี่ยที่ไปเห็นเนี่ยเข้าใจเป็นตัวจริง เข้าใจเข้าใจว่าอย่างนั้นเองเข้าใจเป็นตัวจริงแต่ที่จริงไม่ใช่ของจริงคือตัวกิเลส อืมถ้าไปลงอะไรเนี่ยวิปัสสนูเรียกว่าปัสสนูคือกิเลส วิปัสสนูคือไม่ใช่วิปัสสนาคือวิปัสสนูอุปกิเลสมีตัวกิเลสต่างหาก ไม่ใช่ของจริงทั้งหมดเลยของภายนอก เมื่อถ้าเราจะตัดมัน จะนั้นไม่ยากเพราะต้นตอมันอยู่นี่ มาดูจิตตั้งจิตเองในจิตแล้วนั่นนะครับตัวเองไม่ต้องไปไม่ต้องสติอื่นสติจิต เราตั้งจิตเองจิตเพ่งจิตถึงจิต แล้วก็ตั้งสติเองจิตเห็นจิตแล้วอันนั้นมันขาดไปมันก็หมดเรื่องกันไป แล้วขาดแล้วก็หมด หมายความว่าที่เราดูว่าไปเห็นตามมันหมายความว่าเราไม่รู้เท่ามัน
ครับ
แล้วก็มันหลอกลวงไป เราลวงไปเราเข้าใจความเป็นจริงก็ไปตามมันแล้วก็ไม่แล้วแต่มันจะสอน
ครับ
สอนอย่างไรก็เอาถือตามมันทั้งหมด สุดท้ายมันจะเป็นบ้า
ครับเพราะถ้าถ้าวางไม่ได้เป็นบ้า
เป็นบ้า
ครับผม แต่ตอนนี้มีปัญหาบางคนฮะ ที่นั่งแล้วมีตัวหมุนบ้างมีตัวโคลงบ้างมีตัวลอยบ้างอันนี้จะแก้ยังไง
และอยู่ในปิติมันทั้งหมดเลย อยู่ในปิติทั้งหมด
ปิติทั้งหมด
อุตกาปิติคารปิติปิติมันมีหลายอย่างอุตกาปิติกรุณาปิติโอเพ่งขาปิติอะไรนะมันจิตมันลอยไปนั่นนะ มันจิตมันลอยไปนี่ก็นี่คือยังยังเอาไม่ได้
นี่ถ้าจะแก้ครับผมไม่ให้เกิดปิติ
ก็ดูในจิต
ก็กลับมาดูจิต
มันอยู่ในจิตทั้งจิตนี่อันนั้นก็ขาดไป หมายความว่าจิตของเราอยู่เนื้อเนื้อเนื้อปิติเหล่านั้นอีก อันอยู่เนื้อปิติเหล่านั้นอีก
ครับ
สิ่งนี้มันอยู่เนื้อทั้งหมดเลย นั่นมันขาดไปเอง ไม่มีอะไร ไม่แค่นี้ แต่ก็ในสิ่งเหล่านี้มัน มันยากมากเพราะว่าไอ้สมาธิมันมีตัวมีตนอะไรแล้วก็ ถ้า อืมเราจะรู้จิตจริงๆมันก็ต้อง นั่นละ
เมื่อวานในเรียนมันซื้อไหมครับผมเรียนถาม ท่านอาจารย์เทศอาจารย์เทศบอกว่า ให้นั่งให้จิตเป็นสมาธิเถิดแล้วปัญญามันจะเกิดขึ้นมาเอง
ปัญญาก็เกิดจากสมาธิแล้ว
ครับผม ไม่ต้องเอาอะไรมาพิจารณาว่าไง ถ้าพิจารณามันนี้เป็นการเปิดอะไรเอาสัญญามาใช้
คือพิจารณาจิตนั่นแหละ พิจารณาพิจารณาจิตนะจะรู้จิตให้ให้รู้จิตปัญญาสูงสุดคือจิตรู้จิต
ครับ
ถ้าเรารู้จิตชัดเจนแล้วหมดปัญญาแล้วไม่ต้องรู้อะไรอีก อะไรก็อยู่ในจิตของเราทั้งหมด ให้รู้จิตเองจิตไม่ไม่ใช่ของต่างๆนะมันเป็นอะไรมาก
ครับผม
สำหรับตัด ตัดสมุทัยได้ทั้งหมด นี่อะไรสัตว์ที่อาตมาเคย เคยไปพูดไปแล้วอยู่ในหนังสือก็มี
ครับอ่ามีครับ
อืมว่าจิตส่งออกนอกเป็นตัวสมุทัยนอก เป็นตัวสมุทัย เหตุผลของสมุทัยเป็นตัวทุกข์
ผลของจิตสงบเป็นทุกข์
ผล
จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นเป็นนิโรธ
จิตจิตเห็นจิตเป็นตัวมรรค
จิตเห็นจิตเป็นสมาธิ
ผลของมรรคเป็นตัวนิโรธ
ผลของมรรคเป็นตัวนิโรธผลเห็นจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งตัวนั้นเป็นตัวนิโรธ
เป็นเห็นเห็น
ผลผลเห็นผลของจิตที่เห็นจิต
ผลเห็น เห็นในนี้ในตัวมรรค
การเห็นเป็นตัวมรรคครับ
เป็นตัวมรรค
ครับ
แล้วก็ดับมรรคอันนี้แหละเป็นเป็นผลนะ
ครับเป็นนิโรธ
เป็นตัวนิโรธคือดับทุกข์
ครับ
ไม่มีทุกข์
ครับ
มันมีเหตุผลเหตุผลอย่างนั้น เหตุเหตุของเหตุของนิโรธก็คือ
คือคือที่ที่ที่
เหตุของนิโรธคือตัวอริยมรรคเอง
ครับ
เหตุของทุกข์ก็คือสมุทัย
ครับ
สมุทัยตัวผลมันนิโรธเป็นผล ผลของ ของสมุทัยเป็นตัวทุกข์ และผลของของมรรคคือตัวนิโรธ
ครับ เอ๊ะคำว่าจิตดูจิตหมายความว่าเอาสติดูจิตว่าคิดอะไรมาทำ
อาสติผู้ผู้รู้ จิตก็คือผู้รู้
ครับผม
แล้วก็เราตั้งสติ ให้อยู่ในนั้นให้อยู่กับผู้รู้สติระลึก ระลึกอยู่ในนั้น คือจิตกับสตินั่นเอง
ครับ
ตั้งจิตอยู่ในจิตคือ เป็นอันเดียว ตั้งจิตอยู่ในจิตจิตกับผู้รู้เป็นของสิ่งเดียวกัน ไม่มีแตกต่างกันเลย การแตกต่างทั้งหลายเกิดขึ้นจากเราคิดผิดผิดอย่างนั้นย่อมนำเราไปสู่การก่อสร้างกรรมทั้งหลายทั้งปวงทุกชนิดไม่มีหยุดเนื่องจากเราเข้าใจผิด นั่นคือตัวสร้างกรรมไม่มีที่สิ้นสุด แต่จิตเองจิตแล้วอะไรอะไรมันขาดหมดมัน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 ตัดขาดไปหมดแล้ว กิเลสตัณหาอะไรมันหมดแล้ว
ครับผมทีนี้
เวลานั้นมันหมด
ผู้ที่เต็ดตัดกิเลสตัณหาอุปาทานหมดคือพระอรหันต์นี่นะครับผม
ก็พระอรหันต์
เอ๊ะดวงดวงจิตตรงนั้นยังอยู่ใช่ไหมครับผม
ก็อยู่ที่
ครับแต่ไม่มีปรุงแต่งอะไรเท่านั้นเอง
ยังไม่ไปจากเนื้อนะ ไม่มีปรุงแต่ง
ครับ แม้แต่ละสังขารไปแล้วจิตตรงนั้นยังอยู่
นั่นโดยนั่นโดยสัจธรรมสัจธรรมก็คือจิตของเราสัจธรรม สัจธรรมของเรานั้น ไม่ได้หายไปจากเรา แม้ในขณะที่เรากำลังหลงผิดอยู่ด้วยอวิชชา และไม่ได้รับกลับมาในขณะที่เรามีการตรัสรู้ อันเดียวเนี่ยละอวิชชาเกิดตัวนี้
ครับ
รู้ขึ้นกับตัวนี้รู้
ครับ
อันเดียวจิตตัวนี้ มันเป็นธรรมชาติแห่งภูตถตา
จิตในธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับ
เป็นธรรมชาติแห่งภูตถตา
ภูตะ
คือมันมีอยู่อย่างนั้นมันเป็นอยู่อย่างนั้นไอ้สัจจะของเรา
ครับ
มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องสัจ ภูตถตามัน นี่มันเป็นต่าง
ขอขออภัยครับไม่มีทั้งจิตไม่มีทั้งอวิชชา
คิดไม่ได้คิด ตัวคิดคือตัวคิดนั่นเอง
อ๋อ
ตัวยุดกับมดมดมดคิดมดคิดเห็นไหม
ครับผม
อืมแต่จิตมันยังหยุด มันไม่เปลี่ยนแปลงไปไหน
ครับผม
อืมอวิชชามันก็อยู่ในนั้น มันก็ ถ้าจิตมันเป็น จิตมันหลงผิดไปตามอวิชชามันก็อยู่ในนั้นอยู่ลึกกว่านั้น
ครับผมอันนี้อยู่อย่างนั้นเอง
อยู่อย่างนั้นเองมันไม่เปลี่ยนแปลง
ถูกอวิชชาครอบงำอวิชชาจะจูงไปไหนจิตก็จุงย่อมไปอยู่ด้วย
อวิชชามันก็อยู่ทางนอก
ครับผม
มันก็อ่านตัวจริงเป็นอสัจจังที่นั้น แล้วเรามีปัญญาเกิดขึ้นนะปัญญาเกิดขึ้นจึงจึงได้มีความตรัสรู้ตัวนี้เรารู้ ตรัสรู้
ครับผม
ตัวนี้เป็นผู้ตรัสรู้อวิชชามันก็หมดไป
ครับผมเคยเขียนเรื่องหนึ่งเรื่องว่าจิตครับผมเรียกว่าจิตแท้ แล้วก็จิตรับ คือรับอารมณ์ต่างๆเข้ามา ทีนี้พอจิตรู้ จิตรู้แต่พอรู้มากๆก็กลายเป็นจิตละ ครับผมเริ่มละไอ้กิเลสตัณหาออก
อืม
ทีนี้ก็เป็นจิตหลุดครับผม
นี่คือละเนี่ยนะเราละยังไง อันนี้จะเปรียบสำคัญที่สุดเลย
ครับ
ละไม่ทุกทางมันก็ไม่ไม่ดับ
ครับผม
จะทำยังไงกัน
ต้องละจึงจะดับ
ต้องละทุกทางมันจึงดับ เราไม่ทุกทางที่จะดับตามเป็นที่ปัญญาเราเรารู้ได้ยังไงเอานั่นมาแก้เอานั่นมาแก้ไม่ได้ความ
ครับ
ไม่ดับให้
ครับผมจิตยังส่งออกนอกอยู่
มันจิตยังสงบเราอยู่
ที่ทางเดียวที่ว่าต้องต้องดูจิตข้างในเท่านั้นเอง
นั่นแหละวิธีเป็นที่เหตุจิตให้ดับหมดแล้ว ถ้าตั้งจิตนี้จิตอะไรมันขาดหมดแล้ว นี่แหละวิธีดับถูกต้อง แต่ไปดับด้วยปัญญาอันข้างนอกมันดับไม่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 สนิท เพราะว่าแต่แท้จิตเป็นสิ่งก่อกำเนิดสัตว์ทั้งหลายเรียกว่าวิญญาณ เมื่อมีวิญญาณแล้วก็เริ่มวิธีแห่งความคิดนึกวิธีแห่งการหาเหตุผล เพราะว่าที่แท้จิตก็กลายรูปเป็นวิญญาณประเภทต่างๆเมื่อวิญญาณรับรู้ อารมณ์ทั้งหกเกิดขึ้นก็จะสำเนียกรู้ในวัตถุแห่งอารมณ์ทั้งหกนั้นจากทวารทั้งหก ดังนั้นจิตของธาตุสิบแปดจึงเนื่องมาจากแรงกระตุ้นของภาวะที่แท้จิต ไม่ว่าบุคคลนั้นจะปฏิบัติกิจในทางชั่วหรือปฏิบัติกิจทางดีในทางดีก็แล้วแต่ว่าภาวะที่แท้จิตจะอยู่ในอารมณ์เช่นใดอยู่ในอารมณ์ดีหรืออยู่ในอารมณ์ชั่ว อืม อารมณ์ชั่วก็เป็นลักษณะของสามัญชนอารมณ์ดีก็เป็นลักษณะของพุทธะ เพราะว่าความรู้สึกที่เป็นของคู่ประเภทตรงกันข้ามฝังติดอยู่ในในนิสัยแห่งภาวะที่แท้จิต นั่นเอง ของคู่คืออะไร ดีชั่วสูงต่ำอะไรดาบดำขาวอะไรมีเป็นคู่คู่เท่านั้นสิ่งเป็นคู่กันเป็นเป็นเนื้อเดียวกันหมด ถ้าแยกคู่นี้ได้แล้วก็นั่นตัวนั้นตัวว่าง
ครับผม ไม่ซ้ายไม่ขวา
ไม่ซ้ายไม่ขวา
เหตุตรงกลาง ถ้าไม่มีทั้งบุญทั้งบาป
อยู่เหนือบุญเหนือบาป
เหนือบุญเหนือบาปครับ
เหนือสมุติเหนือบัญญัติ เหนืออนิจจังทุกขังอนัตตาอีกเหนือเหตุเหนือผล
ครับ
สมุติบัญญัติทุกขังอนิจจังอนัตตาเหตุผลอะไรนี้มันอยู่ในโลกทั้งหมด ไอ้สิ่งนี้มันอยู่ในเหตุในผล มันอยู่ในทั้งหมดเรียกว่าโลกุตระมันอยู่ในโลก อยู่เหนือกามโลกอยู่เหนือโลกทั้งสามกามภพรูปภพอรูปภพมันอยู่เหนือทั้งหมด อาจจะว่านี่นะ
เนื้อเหตุเนื้อผลทั้งหมด
เนื้อเหตุเนื้อผลทั้งหมดอันนี้เหตุผลมันอยู่ในประจำโลกทั้งหมด
ครับเทศ คือธรรมะแค่นี้ก็จะปฏิบัติกันเป็นสิบสิบปีก็ยังไม่ค่อยจะได้ผล
ถ้าแล้วแต่นิสัยไป
ครับครับผม
แล้วแต่นิสัยบางทีก็ช้าบางทีก็เร็ว
ครับผม
ถ้าผู้ที่อบรมมาแล้ว ก็พูดอย่างนี้ก็ได้ความ
ครับผม
ถ้าผู้ที่ไม่เคยอบรมพูดอย่างนี้เหมือนกันกับเป่าหูใส่หูควาย
ครับผม
ได้ยินแต่สิ่ง
ครับ
เนี่ยอะไรมันจึงกล่าวไปถึงจิตถึงใจ
ตอนตอนที่หลวงปู่เลิกเดินธุดงค์นั่นหลวงปู่คงคงคงพบทางแล้วครับถึงกลับเข้ามาในเมืองครับ
ก็พบแล้วก็ไม่ใช่ไม่พบแล้วก็ไม่ใช่แต่ว่า แต่เราทำมาพูดตรงนี้ก็เนื่องจากมาปฏิบัติจากเรามา ปฏิบัติเราจึง ใจอะไรมาพูดอย่างนี้
ครับ คือคือเออที่ เพราะว่า ถ้าผู้ปฏิบัตินี่ยังไม่เห็นทางอะไรนี่ครับพอเข้าเมืองมักจะหลุดเก่ง
มีอยู่สองอย่าง เราแยกรูปถอด ด้วยวิชามัคคิ เหตุก็ต้องละผลต้องละใช้ นี่ก็หมดพ้นเหตุเกิด เหตุต้องละผลต้องละใช้มันหมายความอยู่ในเหตุในผลแล้ว มันอยู่ในเหตุในผลผู้ที่ไปเกิดไม่มีมันหมดหมดเกิดหมดแก่หมดเจ็บหมดตาย และสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตในจักรวาลมีนับไม่ถ้วน รวมแล้วมีรูปกับนามสองอย่างเท่านั้น นามเดิมก็คือความว่างของจักรวาล เข้าคู่กัน เป็นเหตุเกิดตัวอวิชชาเกิดเหตุก่อ ที่ใดมีรูปที่นั่นต้องมีนามที่ใดมีนามที่นั่นต้องมีรูป รูปนามรวมกันเป็นเหตุเกิดตัวอวิชชาตัวเหตุเกิดเหตุก่อ ตัวอวิชชาเป็นผู้ก่อเป็นผู้ก่อ เพราะว่ามีรูปกับนามรวมกัน
ครับ
มันแยกออกจากกันไม่ได้
ครับ คือคือวันนั้นนั่งอยู่ จิตก็บอกขึ้นมาเองว่าเออ เมื่อ มีรูปรูปก็ดับนามนามก็ดับต้องดับทั้งรูปทั้งนาม
ดับทั้งรูปนามครับ แต่รวมอย่างอสัจจะมันยังมีอยู่
ครับ
คือไม่มีอะไร
ครับ แล้วจึงบอกว่า เมื่อรูปดับนามก็ดับ แต่ตัวเหลืออยู่นั้นเป็นอะไรนะนั่น
นั่นแหละสัจจะ
ครับ ครับผม
สัจจะตัวจริงมันอยู่ลึกกว่านั้น